สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนซี้ของผมมาหาหมอฟัน ชื่อของเพื่อนผมคือเจ้าหมีเท็ดดี้ครับ ใช่แล้วหมีเท็ดดี้ตัวนุ่มนิ่มนี่แหละ ปกติเจ้าเท็ดดี้ไม่ค่อยยอมแปรงฟันก่อนนอนเลยครับ วันนี้ผมเลยลาก เอ้ย ชวนมาหาคุณหมอสุดสวยของเรา สวัสดีครับคุณหมอ วันนี้ผมพาคนไข้พิเศษมาครับ ผมพูด คุณหมอหัวเราะ สวัสดีค่ะ หมีเท็ดดี้ ฟันผุหรือเปล่านะ คุณหมอ อืม ฟันของเท็ดดี้มีคราบเหลืองๆเกาะอยู่นิดหน่อยนะ ต้องแปรงฟันให้สะอาดกว่านี้นะจ๊ะ เท็ดดี้ทำหน้าเหมือนจะไม่ยอม ผมกระซิบข้างหูเท็ดดี้ เท็ดดี้ต้องแปรงฟันนะ ฟันจะได้ขาวสะอาด หล่อเหมือนผมไง คุณหมอ แปรงฟันเบาๆ เป็นวงกลมแบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะจ๊ะ ผมเห็นไหมเท็ดดี้ แปรงฟันไม่ยากเลย เท็ดดี้พยักหน้าอย่างตั้งใจ สรุปแล้วการแปรงฟันก่อนนอนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมีเท็ดดี้ ฟันสวยๆ ต้องเริ่มจากการแปรงฟันก่อนนอนนะครับ บ๊ายบาย